ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวสินค้านะครับ ตู้เซียมซีนะครับ หยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์นะครับ นี่ช่องหยอดเงินครับ
เชิญเสี่ยงเซียมซี ตายายัสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคะเยนะสุเขนะจา
ตกที่เลข 18 นะครับ แล้วก็มาเอาคำทำนายหมายเลข 18 ครับนี่ครับ แล้วก็อ่านนะครับ อ่านคำทำนาย ครับ ตู้เซียมซีครับ หยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์นะครับ ท่านใดสนใจก็ 082 นี่ครับ 082 850 0097 นะครับ 082 850 0097 นะครับ โทรมาสอบถามได้ครับนี่ครับ เบอร์โทรนี่ครับ